สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เบลล่าเคลื่อนไหวแล้ว ไม่คิดว่าจะโพสต์ประโยคนี้ เบลล่า ราณีโพสต์ล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับเศร้าไปเลยตามๆกัน เมื่อทางด้านคู่รักข้ามช่องอย่างเบลล่า ราณีแคมเปญได้ยุติความสัมพันธ์กับพระเอกต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปี ก่อนหน้านี้เบลล่า ราณีเพิ่งโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ที่ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าการเลิกลากันในครั้งนี้จะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ เนื่องจากเธอได้โพสต์สตอรี่ของนางเอกรุ่นพี่ในวงการอย่างแอนทองประสมที่แท็กมา ซึ่งเป็นสตอรี่ช่วยแนะนำวิธีการตอบโต้ ถ้าสามีขอหย่าต่อหน้าเมียน้อย ซึ่งเรื่องราวในละครเรื่องใหม่ของแอนทองประสม โดยมีดาราคนอื่นมีการเข้ามาเขียนวิธีการอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน ยกเว้นเบลล่า ราณีที่ไม่เขียนอะไรเลย ล่าสุดทางด้านเบลล่า ราณีเคลื่อนไหวล่าสุด ออกมาแชร์พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยมีทั้ง สิบสอง ข้อดังนี้ หนึ่ง อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้น สอง เมื่อมีคนเล่าว่าเขามีส่วนเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตาม เราไม่ติดไปคุยทับ ปล่อยเขาฟุ้งไปตามสบาย สาม รู้จักฟังให้ดี โอกาสทองบางทีมันก็มาแบบแว่วๆเหมือนกัน สี่ หยุดอ่านคำอธิบายสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ริมทางบ้างเสียบ้าง ห้า จะคิดการใด จงคิดการให้ใหญ่ๆเข้าไว้ แต่เติมความสุขสนุกสนานลงไปด้วยเล็กน้อย หก หัดทำสิ่งดีๆให้คนอื่นจนเป็นนิสัย โดยไม่จำเป็นต้องให้เขารู้ เจ็ด จำไว้ว่าข่าวทุกชนิด ล้วนถูกบิดเบือนมาแล้วทั้งนั้น แปด เวลาเล่นเกมกับเด็กๆ ก็ปล่อยให้แกชนะไปเถอะ เก้า ใครจะวิจารณ์เรายังไงก็ช่าง ไม่ต้องเสียเวลาไปตอบโต้ สิบ ให้โอกาสผู้อื่นเป็นครั้งที่สอง แต่อย่าให้ถึงสาม เอ็ด อย่าวิจารณ์นายจ้าง ถ้าทำงานกับเขาแล้วไม่มีความสุข ก็ลาออกซะ สิบสอง ทำตัวให้สบายอย่าคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้ว อะไรอะไรมันก็ไม่สำคัญอย่างที่คิดไว้ที่แรกหรอก ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ